ร้านแห่งหนึ่งในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมผุดไอเดีย รับซื้อพัสดุที่ตกค้าง และไม่มีผู้รับปลายทางจาก Amazon แพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ชื่อดัง มาขายต่อแบบยังไม่แกะและชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัม เพื่อให้ลูกค้าที่เลือกซื้อได้ร่วมลุ้น และสนุกไปกับสิ่งที่อยู่ข้างในกล่องสุ่ม ตั้งแต่นาฬิกาอัจฉริยะ สมาร์ทโฟน หรือเครื่องประดับเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจมีค่านิดๆหน่อยๆ ร้านนี้มีชื่อว่าเพียวอูเฟส หรือที่เรียกว่าหัวหรือก้อย ของอาโนอูเซอร์สตาม ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับจัตุรัสกลางเพสฟาเจ จำหน่ายกล่องสุ่มพัสดุตกค้างเหล่านี้ในราคา 16 ยูโร หรือราว 631 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ท่ามกลางลูกค้ามากหน้าหลายตา ที่ต่างก็เข้ามาเลือกกล่องสุ่ม จากกล่องพัสดุหลายสิบกล่อง ที่ตั้งเรียงรายอยู่ภายในร้าน และบางคนก็รีบเปิดกล่องทันทีหลังจ่ายเงิน
On vend des colis Amazon qui n'ont pas été distribués ou qui ne convenaient pas aux clients, donc c'est des retours. Il y a aussi des fins de stock de chez Amazon. Et donc on vend ça au kilo, c'est 16 € du kilo. Les gens viennent, choisissent leur boîte dans le magasin et au petit bonheur la chance.
พอลลูกค้าคนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยนามสกุลระบุว่ามันก็เหมือนกับการพนัน เพราะเขาจ่ายเงินไป 40 ยูโร หรือเกือบ 1,600 บาท และได้หูฟังมา 3 หรือ 4 อัน ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้ว ส่วนจีเซล ปีเตอร์ส ลูกค้าอีกรายต้องผิดหวังเล็กน้อย เพราะกล่องพัสดุมูลค่า 14.40 ยูโร หรือราว 569 บาท ที่สุ่มมานั้น เปิดออกมาได้โทรศัพท์แบบหน้าปัดรุ่นเก่า ซึ่งเธอบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่เธอจะซื้อ และพยายามจะขายต่อคนอื่นๆ เจ้าของร้านกล่องสุ่มชั่งกิโลแห่งนี้เปิดเผยด้วยว่า นาฬิกาอัจฉริยะและสมาร์ทโฟน คือสิ่งของที่ผู้คนมีความสุขที่สุดเมื่อเปิดได้ แต่บางครั้งคนอื่นๆ ก็มักจะได้พวกเสื้อผ้า หรือสิ่งของแปลกๆก็มี เช่นผู้หญิงคนหนึ่งที่เปิดกล่องได้แปรงสีฟันสำหรับสุนัขจำนวน 100 ด้าม
Ben, il y a de tout dedans. Alors, il y a les gens qui ont été heureux, qui ont trouvé des montres connectées, des écouteurs, des smartphones aussi. On en a eu, pas tout le temps, mais des fois. Et alors, on a d'autres choses bien plus drôles. Il y a une dame qui a trouvé 100 brosses à dents pour chien. Ça, c'est l'exemple qui est toujours intéressant de dire. Ou de la décoration, des vêtements, vraiment de tout. Mais on n'est pas gagnant à chaque fois, c'est sûr. Il y a des fois, on y retrouve son argent, des fois pas.
ยูเซอร์สตามเริ่มต้นธุรกิจนี้ขึ้นหลังจากที่ตัวเขาและภรรยาตั้งข้อสงสัยว่า ปลายทางของพัสดุที่มีปัญหาในระหว่างการจัดส่งนั้นจะไปอยู่ที่ไหน หลังจากประสบปัญหาดังกล่าวด้วยตัวเอง และพบว่ามีร้านขายกล่องสุ่มลักษณะเดียวกันนี้อยู่แล้วในที่อื่น เพียวอูเฟสเซ็นสัญญากับ Amazon ยักษ์ใหญ่ผู้ค้าปลีกสินค้าออนไลน์ สัญชาติอเมริกันในภาคพื้นยุโรป เพื่อขอซื้อพัสดุที่ไม่มีผู้รับ สูญหาย หรือพัสดุที่ลูกค้าตีกลับ อย่างไรก็ตามเจ้าของร้านไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญา แต่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้กล่องพัสดุสินค้าเหล่านี้จะถูกทำลายไปเฉยๆ หากไม่ถึงมือผู้รับ